สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันในวันหยุดอีกแล้วค่ะ วันหยุดที่แทบไม่ได้จะหยุดวางมือกันเลยจ้าสำหรับวันนี้เราก็จะมารับออเดอร์อีกเช่นเคยค่ะสำหรับออเดอร์ของเราวันนี้
จ้า
ยี่สิบห้า กล่อง ยี่สิบห้า ใจกันเลยนะตื่นเช้ามาวันนี้สิ่งแรกเลยก็คืออาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวค่ะทุกคนเพื่อที่เราจะได้มารับออเดอร์กันแบบรัวๆกันเลยจ้า
นะ
นี่สำหรับใบกะเพราที่เราเด็ดไว้เมื่อคืน เราก็จะทำการล้างตอนเช้านะคะ เพราะว่าถ้าเราล้างไว้เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบว่ามีน้ำขังและจะทำให้เน่าเสียง่ายนั่นเองจ้า ใบกระเพราที่สิริเด็ดไว้ก็จะทำการล้างใช้ครั้งต่อครั้งนะคะ ทุกคนถ้าเราใช้ไม่หมดเนี่ยต้องให้เพิ่นสะเด็ดน้ำเด้อไม่งั้นแล้วก็จะอยู่ได้ไม่นานค่ะ หลังจากที่เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วก็จะมาเตรียมน้ำมันใส่ขวดแบบนี้นะคะสิริก็รู้สึกว่าเทใส่ขวดบีบแบบนี้ใช้ง่ายกว่าจ้า และน้ำมันของทางร้านเราก็จะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ ทุกคนค่ะ ก็บอกแล้วไงว่าแม่ค้ากินอย่างไรลูกค้าก็จะได้กินแบบนั้นจ้า และนี่ก็จะเป็นหน้าตาวัตถุดิบของเราเช้านี้ค่ะ พร้อมแล้วไปลุยกันเลย ทีแรกที่เปิดรับออเดอร์ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ทำเยอะขนาดนี้นะคะ ทุกคนคิดแบบว่าเออเปิดเล่นๆไปอะไรประมาณนี้ทุกวันนี้ไม่เล่นแล้วค่ะ ต้องตื่นมาเตรียมของตั้งแต่หกโมงเช้ากันเลยทีเดียวเนี่ยขนาดว่าเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะสำหรับเมนูแรกของเราวันนี้นี่เลยค่ะ วันนี้ลูกค้าก็ยังติดใจไก่ย่างเทริยากิของสิริอยู่นะคะสำหรับซอสหลายๆคนก็ถามเข้ามาเยอะเลยค่ะ นี่สิริก็ใช้อันนี้นะคะ ทุกคนรู้สึกว่าใช้อันนี้แล้วมันชุ่มฉ่ำดีค่ะเพราะว่าสิริเองก็ลองมาหลายยี่ห้อนะคะ ทุกคนค่ะยี่ห้อนี้ work สุดแล้วจ้าสำหรับสิรินะทุกคนที่เข้ามาดูจะยึดตามสิริทั้งหมดไม่ได้นะคะ เพราะว่ารสชาติของเราเนี่ยอาจจะชอบไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วสิริก็อยากแนะนำนะคะ ให้เอาที่เราชอบนะคะ ทุกคนค่ะแต่ถ้าว่าใครชอบแบบนี้ก็เอาตามได้เลยจ้านี่เลยค่ะ ทุกคนหลังจากที่เราย่างเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ แบบชุ่มฉ่ำมาก การย่างไก่เทริยากิของสิรินะคะ ทุกคนจะเน้นให้หนังเขาสวยนะคะ เพราะหนังเขาคือจุดเด่นของเมนูนี้ค่ะเนี่ยเราก็จะจี่ให้ได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะหลังจากนั้นก็มาทำเมนูอื่นกันต่อเลยค่ะ อันนี้ลูกค้าก็ติดใจหมูทอดแบบไม่เปิดแก๊สอีกแล้วนะทุกคน <laughs> แกบอกว่าสั่งไปรอบนั้นอร่อยมาก รอบนี้ก็เลยจัดไปค่ะ แต่ลูกค้าคนนี้ก็ request มาว่าไม่ให้ใส่เครื่องปรุงอะไรนะคะ ทุกคนนอกจากหมักเกลือจ้ะสีสันหน้าตาก็เลยจะประมาณนั้นเลยเนาะคล้ายๆหมูแดดเดียวนะทุกคน และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ยอดฮิตตอนนี้มากสำหรับร้านสิริเนาะก็จะเป็นหมูสามชั้นคั่วซอสกระเพรานั่นเองจ้ะทุกคนสิริก็ไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือยังไง เปิดออเดอร์รอบไหนคือเมนูนี้ต้องเป็นติด top ตลอดเลย และสำหรับวันนี้เราก็จะทำการแยกกลับให้ลูกค้าอีกเช่นเคยค่ะ เพราะว่าสิริเนี่ยสตาร์ทครัวตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะคะทุกคนค่ะ ไม่เช่นนั้นแล้ว ยี่สิบห้า ออเดอร์ออใจเราเนี่ยแทบจะทำไม่ทันเวลา สิบโมงครึ่งกันเลยจ้ะสิริเนี่ยจะส่งข้าวลูกค้าประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าบางคนเขาก็เบรกแรกเบรกใจอะไรประมาณนี้เนาะเนี่ยสำหรับวันนี้ลูกค้าก็จะสั่งเป็นผัดมาม่ามาด้วยนะคะ ทุกคนสิริก็จะผัดมาม่าใส่หมูชิ้นปูอัดนะคะ แล้วก็ใส่ซอสกะเพราของเรานั่นแหละค่ะ แล้วก็จะมีหลายๆท่านหลายๆคนนะคะ ทักถามเข้ามาว่าเออน้ำซอสเนี่ยใช้ได้แค่ผัดกะเพราเหรอใช้อย่างอื่นได้ไหม สำหรับสิริแล้วเนี่ยใช้ผัดมาม่าใช้ผัดผัก แม้กระทั่งใช้ทำข้าวผัดก็ได้นะคะ เพราะเครื่องปรุงที่สิริปรุงไว้ในน้ำซอสเนี่ยก็จะเป็นเครื่องปรุงทั่วไปที่ใช้ทำอาหารประมาณนี้เลยจ้ะก็จะเป็นแบบเมนูผัดผัดทอดๆอะไรประมาณนี้เนาะเนี่ยสำหรับเมนูข้าวผัดของเราวันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดปลาหมึกนะคะ ทุกคนที่จริงแล้วลูกค้าก็สั่งข้าวผัดทะเลนั่นแหละค่ะแต่ว่าลูกค้าคนนี้แพ้กุ้งนะคะ ทุกคนค่ะสิริก็เลยจะใส่ให้ได้แค่ปลาหมึกเท่านั้นเองจ้ะเนี่ยหน้าตาข้าวผัดของเราเป็นยังไงบ้างคะอันนี้สิริก็ไม่ได้ปรุงเพิ่มนะคะ ทุกคนค่ะสิริใช้แค่น้ำซอสเท่านั้นเลยจ้ะนี่เห็นไหมหน้าตาข้าวผัดของเราก็จะออกมาสวยแบบนี้เลยจ้าแล้วก็จะมีอีกหลายๆเม้นหลายๆใจนะคะ ทุกคนค่ะทักถามเข้ามาเยอะมากอะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาขอตอบคำถามไปด้วยเลยเพราะว่าสิริเองนี่ก็แทบจะไม่มีเวลาตัดคลิปลงคลิปนะคะ ทุกคนค่ะเนื่องจากเราก็มีงานประจำด้วยเนาะสำหรับหลายๆคนที่ถามเข้ามาว่าน้ำซอสเนี่ยทำเสร็จแล้วเก็บได้กี่วันเก็บยังไงอะไรยังไงนะคะ น้ำซอสเนี่ยหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วสิริจะไว้ข้างนอกหนึ่งคืนค่ะ หลังจากหนึ่งคืนแล้วสิริก็จะนำเข้าตู้เย็นนะคะ แล้วก็จะใช้กว่าจนกว่าจะหมดเลยค่ะสำหรับสิริแล้วเนี่ยไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ก็หมดนะคะ เพราะว่าสิริทำน้ำซอสสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อรับออเดอร์ใหญ่โดยเฉพาะเลยค่ะ อาจจะไม่ใหญ่สำหรับบางร้านที่เขารับเยอะกว่านี้นะคะ แต่สำหรับสิริก็คือออเดอร์ใหญ่มากๆเลยค่ะ วันละ ยี่สิบถึงสามสิบ กล่องประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปวันนี้ของเราก็จะยาวนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะสิริก็ต้องขอบคุณขอบใจมากๆเลยค่ะ ที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะก็อย่างที่บอกแหละค่ะ ทุกคนวันนี้เราก็จะทำการแยกกลับให้ทุกกล่องกันเลยจ้าสำหรับกะเพราทะเลถ้าใจของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็มีคนหลายคนเม้นมาถามว่าเออปลาหมึกเนี่ยต้องชั่งอะไรไหมปลาหมึกกุ้งอะไรอย่างเงี้ยสิริไม่ได้ชั่งนะคะ ทุกคนก็จะกะเอาตามราคาตามไซส์ที่เราได้มาแต่ละครั้งนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งแต่ละไซส์แต่ละวันเนี่ยมันไม่เออมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะและนี่อันนี้ก็จะเป็นเมนูใหม่ของทางร้านเรานะคะ ก็อาจจะไม่ใหม่สำหรับคนอื่นเนาะแต่ว่าใหม่สำหรับทางร้านค่ะ เปิดปุ๊บลูกค้าสั่งมาเลยสี่กล่องบอกว่าไม่ได้กินนานแล้วแม่ค้าเนี่ยทำถูกใจมาก <laughs> และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ทุกคนข้าวไข่ข้นหน้าปูอัดนั่นเองจ้ะซึ่งลูกค้าก็บอกว่าอร่อยมากก็สั่งมาแทบทุกอาทิตย์กันเลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขออภัยในความที่ไข่ข้นแอบสุกนิดหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะเนื่องจากว่าอยู่ในกระทะนานเกินไป หลังจากที่เราทำออเดอร์เรียบร้อยดีแล้วเราก็จะมาเช็คของนะคะ ว่าตรงถุงอะไรไหมเพราะว่าสิริเป็นคนทำคุณสาเป็นคนจัดเนาะกลัวผิดพลาดค่ะทุกคนก็เลยต้องมาทวนสอบอีกครั้งสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าไปส่งออเดอร์กันก่อน